ไม่อยู่ครับ นี่ก็อยู่ดีครับไอตัวแรกกัดไม่อยู่ครับ กัดเป็น Hunter V หก ตัวแรกกัดตรงนู้นครับไม่อยู่ครับ กะจังหวะไม่ถูกครับนี่ครับ Hunter V หก เนื้อยางนุ่มๆครับ กัดเร็วมากครับ กัดติดแน่นอนครับ สาย พี อี สอง คนอตพัดนะครับที่ใช้นะครับคันก็จะเป็น คันเนเมซิสนะครับจากค่าย Hunter นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ Hunter V หก เนื้อนุ่มชุ่มคอแน่นอนครับ